สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีค่ะตรวจสอบลมฟ้าอากาศกับเปิ้ลกุลธิดาค่ะในช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงค่ะทำให้วันพรุ่งนี้ประเทศไทยจะมีฝนลดลงนะคะส่วนวันที่ 20-24 กันยายนจะมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคอีสานค่ะประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นฉะนั้น 20-24 กันยายนนี้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักในบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นเช่นกันค่ะขอให้คุณผู้ชมเฝ้าติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะคะช่วงนี้ไปตรวจสอบอากาศรายภาคพรุ่งนี้กันบ้างค่ะขึ้นกันไปก่อนที่ภาคเหนือเจ้าภาคเหนือมีฝน40% ของพื้นที่ส่วนมากกว่าที่เจียงใหม่เจียงไฮ้ลำปางน่านและก็ตากต่ำสุดวันพุธ23 องศาสูงสุด34 องศาเจ้าภาคอีสานมีฝน30% ของพื้นที่ส่วนมากที่เลยชัยภูมิศรีสะเกษและร้อยเอ็ดต่ำสุด23 องศาสูงสุด34 องศาภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝน30% ถึง 40 ของพื้นที่ค่ะส่วนมากที่ราชบุรีลพบุรีอยุธยานครนายกและจังหวัดระยองต่ำสุดพรุ่งนี้23 องศาสูงสุด34 องศาภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน30% ของพื้นที่ไล่ตั้งแต่นครศรีธรรมราชไปจนถึงนราธิวาสต่ำสุด23 องศาสูงสุด35 องศาภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนน้อย20% ของพื้นที่ที่ระนองตรังและสตูลต่ำสุด20 องศาสูงสุดพรุ่งนี้34 องศาค่ะกลับมาที่กรุงเทพและปริมณฑลมีฝน30% ของพื้นที่ต่ำสุด25 องศาสูงสุดพรุ่งนี้34 องศาที่ปทุมธานีและนนทบุรีค่ะ ส่วนวันที่ 20-21 กันยายนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนและเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางนะคะดังนั้นทำให้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งฉะนั้นย้ำเตือนกันหน่อยพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและเสี่ยงน้ำท่วมยังวางใจไม่ได้เด็ดขาดค่ะและต้องเตรียมพร้อมรับมือกันต่อในสัปดาห์หน้านะคะส่วนท้ายเขื่อนเจ้าพระยาวันนี้ที่สถานี 13 ค่ะระบายน้ำที่ 1,285 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีน้อยกว่าเมื่อวานนี้ 2 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำท้ายเขื่อนอยู่ที่ 11.95 เมตรจากระดับทะเลปานกลางลดลงจากเมื่อวานนี้ 1 เซนติเมตรค่ะมาดูสถานการณ์น้ำ4เขื่อนหลักลุ่มเจ้าพระยาวันนี้พบว่ามีปริมาณน้ำอยู่ที่ 41% ของความจุอ่างและมีน้ำใช้การรวมประมาณ 19% มีน้ำไหลลงอ่างอยู่ที่ 17.44 ล้านลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำออกเพียงเขื่อนเดียวเท่านั้นนะคะ คือที่เขื่อนภูมิพล 1 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยอีก 44 วันข้างหน้าเราจะสิ้นสุดฤดูฝนกันแล้วนะคะ ทั้ง 4 เขื่อนเนี่ยยังต้องการน้ำกักเก็บเพิ่มอีก 8,495 ล้านลูกบาศก์เมตร จึงจะเพียงพอกับฤดูแล้งในปีหน้า ดังนั้นต้องมาลุ้นฝนในสัปดาห์หน้ากันนะคะ ว่าจะสามารถเติมเต็มน้ำใน 4 เขื่อนหลักให้เพิ่มขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ พรุ่งนี้กลับมาตรวจสอบลมฟ้าอากาศกันได้ใหม่นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย